ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ผมนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติครับวันนี้ จากที่ช่วงหลายวันได้มีข่าวเกี่ยวกับพรรคการเมืองบางพรรคได้มีการยื่นพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมนะครับก็อยากจะเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนครับว่ากฎหมายดังกล่าวนั้นได้เคยมีพรรคการเมืองฝ่ายค้านเคยยื่นเรื่องดังกล่าวนะครับก็คือเป็นร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรแล้วครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนั้นเนี่ย ทาง สภาผู้แทนราษฎรได้ส่งให้ทางคณะรัฐมนตรีได้รับไปพิจารณานะครับเมื่อทางคณะรัฐมนตรีได้รับไปพิจารณาแล้วนะครับก็ได้มีความเห็นว่าเนื่องจากกฎหมายดังกล่าวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติก็คือกองทัพซึ่งเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงของประเทศเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบจึงได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงกลาโหมเนี่ยรับไปดำเนินการพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณาอยู่นะครับซึ่ง ทางพรรครวมไทยสร้างชาติเองนะครับได้เคยหยิบยกเรื่องดังกล่าวนั้นเข้ามาหารือในที่ประชุมสมาชิกพรรค นะครับแล้วก็ที่ประชุมของสสของพรรคนะครับซึ่งก็ได้มีความเห็นในเบื้องต้นครับว่าไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายดังกล่าวเนื่องจากจะทำให้การเมืองนั้นเข้าไปแทรกแซงกิจการของกระทรวงกลาโหมเข้าไปแทรกแซงกองทัพได้เนื่องจากมีหลายประเด็นด้วยกันประเด็นหลักๆก็คือการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสภากลาโหมซึ่งเป็นหน่วยงานนะครับที่มีอำนาจในการที่จะแต่งตั้งบุคคลเข้าไปดำรงตำแหน่งในตำแหน่งหลักของกองทัพซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับการเมืองนั้นสามารถเข้าไปแทรกแซง การแต่งตั้ง ข้าราชการในกองทัพได้จึงได้มี ความเห็นหรือมีมติในเบื้องต้นว่าไม่เห็นด้วย กับร่างการจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมของพรรคการเมืองดังกล่าวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีพรรคการเมืองบางพรรคได้ยื่น เสนอเพิ่มเติมร่างกฎหมายดังกล่าวเข้ามาในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งถ้า โดยหลักการแล้วนะครับร่างกฎหมายดังกล่าวถ้ามีลักษณะคล้ายคลึงกับร่างของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เคยยื่นเรื่องเข้ามา แล้วสามารถที่จะทำให้การเมืองเข้าไปแทรกแซงกองทัพได้หรือกิจการของกลาโหมได้พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็คงจะต้องมีมติไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นชอบกับร่างกฎหมายดังกล่าวเหมือนกับร่างของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เคยยื่นเรื่องเข้ามาเมื่อสมัยประชุมที่แล้วเช่นกันครับฉะนั้นก็เลยเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเห็นด้วยนะครับกับการให้กองทัพนั้นมีความโปร่งใสตรวจสอบได้แต่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะเข้าไปแทรกแซงกิจการของกองทัพแล้วก็ภารกิจของกระทรวงกลาโหมนะครับก็เลยขออนุญาตได้เรียนชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ